สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาแนะนำวิธีการ หาดาวลูกกวาดนะครับ หาดาวลูกกวาดไปอัพเลเวลคุกกี้ของเรานะครับ ซีซั่น1จะเป็นการแนะนำ หมู่เกาะ Tropical Soda นะครับ ได้ดาวลูกกวาดเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ละเกาะ ดูเกาะนี้นะครับ ได้ดาวลูกกวาดเลเวล 4 จำนวน 47 ชิ้นนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ เกาะนี้เราก็ต้องขยายเยอะๆนะครับ ยิ่งขยายเยอะเราก็จะ ได้ดาวลูกกวาดเยอะนะครับ เวลาเรามา ตีนะครับ ดูเกาะนี้นะครับได้ 59 ชิ้นนะครับ ได้ดาวลูกกวาดด้วยนะครับ เกาะนี้ ดาวลูกกวาด 61 ชิ้น แถมยังได้เพชรอีกนะครับ คุ้มมากนะครับ อย่าลืมขยายเกาะนะครับ ยิ่งขยายเยอะเรายิ่งได้ดาวลูกกวาดเยอะนะครับ เราไปลองตีเลยครับ ตีด่านนี้นะครับ ได้เพชรด้วยนะครับ ตีครั้งแรกจะได้เพชรด้วยนะครับ ดาวลูกกวาดด้วยนะครับ เกาะไหนที่เราตีมาแล้ว จะได้แต่ดาวลูกกวาดนะครับ ไปลุยกันเลยครับ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์จงแช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่ข้า
เอาทีมที่เก่งที่สุดนะครับ
ถอยไม่ได้แล้ว
เพราะถ้าเราแพ้เราจะได้อาบแดดนะครับ อาบแดด 5 ชั่วโมงนะครับ
ถอยไม่ได้แล้ว
คุกกี้ที่เราตาย
แช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่
จะโดนอาบแดด 5 ชั่วโมงนะครับ
ถอยไม่ได้แล้ว แช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่ข้า
เวลาอาบแดดแล้ว
ถอยไม่ได้แล้ว
เราจะใช้คุกกี้ตัวนั้นไม่ได้นะครับ
แช่แข็งทุกสิ่ง
เป็นเวลา 5 ชั่วโมงนะครับ
ถอยไม่ได้แล้ววิญญาณแห่งการพิทักษ์ นายท่าน แช่แข็งทุกสิ่งหน้าที่ข้า ขึ้นนายท่านวิญญาณแห่งการพิทักษ์ ถอยไม่ได้อีกแล้ว แช่แข็งเป็นหน้าที่ข้าขึ้นนายท่าน ถอยไม่ได้อีกแล้ว วิญญาณแห่งการพิทักษ์แช่แข็งทุกเป็นหน้าที่ข้า ขึ้นนายท่านถอยไม่ได้อีกแล้ว วิญญาณแห่งการแช่แข็งเป็นหน้าที่ข้า ขึ้นนายท่านถอยไม่ได้อีกแล้ว แช่แข็งวิญญาณแห่งการเป็นหน้าที่ข้า ขึ้นนายท่านถอยไม่ได้อีกแล้ว แช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่ข้าวิญญาณแห่งการพิทักษ์ถอยไม่ได้อีกแล้ว รู้อยู่แล้วว่าเราจะเอาชนะได้
คุ้มมากครับ ดาวลูกกวาดเลเวล4 62 ชิ้นนะครับ แถมยังได้เพชรอีกนะครับ สำหรับตีครั้งแรกนะครับ จะได้เพชร
วิญญาณแห่งการพิทักษ์แช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่ข้า ขึ้นนายท่าน ถอยไม่ได้อีกแล้ว วิญญาณแห่งการแช่แข็งทุกเป็นหน้าที่ข้าขึ้นนายท่าน ถอยไม่ได้อีกแล้วนายท่านแช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่ข้า ขึ้นนายท่านถอยไม่ได้อีกแล้ว แช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่ข้าวิญญาณแห่งการพิทักษ์ขึ้นนายท่าน ถอยไม่ได้อีกแล้ว ขึ้นนายท่านแช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่ข้าวิญญาณแห่งการพิทักษ์ขึ้นนายท่าน แช่แข็งทุกเป็นหน้าที่ข้า วิญญาณแห่งการพิทักษ์ ขึ้นนายท่านแช่แข็งทุกเป็นหน้าที่ข้า ขึ้นนายท่านวิญญาณแห่งการพิทักษ์ แช่แข็งทุกเป็นหน้าที่ข้า
ใครอยากให้จบเร็วก็
แช่แข็ง
เพิ่ม speed เป็น 2.5x นะครับ
วิญญาณแห่งแช่แข็งทุกสิ่ง ให้เป็นหน้าที่ข้าถอยไม่ได้อีกแล้วนายท่านแช่แข็งทุกสิ่ง ให้เป็นหน้าที่ข้าไม่ได้อีกแล้ว ขึ้นนายท่านแช่แข็งทุกสิ่งเป็นหน้าที่ข้าการพิทักษ์ขึ้นนายท่าน ถอยไม่ได้อีกแล้วแช่แข็งทุกสิ่ง จงจดจำไว้ ว่าใครคือผู้ที่เจ้าต้องยอมจำนน
เห็นไหมครับ ดาวลูกกวาด เลเวล 4 61 ชิ้น ได้เยอะไหมครับ คุ้มมากครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืม ขยายเกาะนะครับ อย่าลืมขยายเกาะใน Tropical Soda นะครับ ยิ่งขยายเยอะเราก็ยิ่ง ได้ดาวลูกกวาดเยอะนะครับ ถ้าคุกกี้เราแพ้เราจะมาอาบแดดตรงนี้นะครับ ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ก็ผมก็ขอจบรีวิววิธีการ หา ดาวลูกกวาด เพื่อไปอัพ เลเวลคุกกี้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ